สวัสดีครับ Thirdday Auto Parts นะครับแล้ววันนี้นะครับลูกค้า CLA คันนี้นะครับเข้ามาติดตั้งชุด Ambient Light ครับ แต่ในขณะที่ติดตั้งนะครับเราก็ดันไปสังเกตเห็นนะครับช่องแอร์ ชุด Air Vent LED ที่ลูกค้าติดตั้งมานะครับ นี่ครับเข้ามาดูชิ้นงานนะฮะ ไปติดตั้งจากที่อื่นมานะฮะเห็นไหมฮะชิ้นงานตรงนี้ก็คือลอกไปแล้วนะฮะ ในกล้องน่าจะเห็นชัดเจนนะครับ เสร็จนี้พอเราถอดออกมาเช็คชิ้นงานของลูกค้านะครับปรากฏว่า ชิ้นงานของลูกค้าที่ไปติดนะครับถ้าเทียบกับที่ร้านเรานะฮะ ชิ้นงานไม่ได้รับมาตรฐานเลยนะฮะดูนะฮะ เห็นไหมฮะ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนี่นะฮะไม่ต้องสงสัยเลยนะฮะว่าถ้าขับรถอยู่นะฮะใช้ความเร็ว เราได้ยินเสียงนี้ตลอดทางแน่นอนครับก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะฮะ นี่นะครับเรามาให้ดูชิ้นงานเลยนะฮะตรงนี้ก็คือเริ่มสีเริ่มเฟดแล้วก็จางออกไปแล้วนะครับ ชิ้นงานจากที่อื่นนะฮะอันนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราลองถอดไล่ให้ดูทีละตัวเลยนะฮะว่าที่ลูกค้าไปติดที่อื่นมาเขาติดตั้งกันในลักษณะไหนนะฮะ นี่ครับ ก็จะเห็นเลยนะฮะว่า มีร่องรอยของ กาวร้อนนะครับ นี่ฮะ ของ Thirdday ไม่มีแบบนี้แน่นอนนะครับเราการันตีร้านเราไม่ทากาวร้อนแบบนี้มาให้ลูกค้าแน่นอนนะครับ เพราะว่าชิ้นงานที่ดีชิ้นงานที่สมบูรณ์ฮะจะไม่มีกาวแบบนี้ครับถอดอีกตัวมาให้ดูนะฮะดูว่าชิ้นนี้จะมีกาวร้อนหรือเปล่า อ๋อมีเหมือนกันครับ เห็นไหมฮะ ฝ้าจากกาวร้อน นี่ฮะ แปลว่าชิ้นงานชิ้นนี้ฮะ ไม่ตรงรุ่นมาตรฐาน 100% ครับ ทีนี้เรามาเทียบกับชุดของ Thirdday Auto Parts นะฮะในส่วนของ Air Vent LED ของรุ่น CLA รุ่นนี้นะฮะ นี่ครับ เข้ามาดูชิ้นงานเลยนะฮะ เปรียบเทียบกันนะฮะอันนี้คือชุดเดียวกันนะฮะด้านบนเป็นของ Thirdday Auto Parts นะครับ ด้านล่างนี่เป็นชิ้นงานจากที่อื่นนะครับ นี่ฮะที่อื่นจะต้องมีเสียงแบบนี้นะ แต่ <laughs> Thirdday Auto Parts ไม่มีครับเห็นไหมฮะ เพราะงั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยครับว่าเวลาขับขี่นะฮะจะไม่ได้ยินเสียงรบกวนใจอย่างแน่นอนนะครับแล้วทีนี้เข้ามาดูถึงคุณภาพชิ้นงานนะฮะนี่ฮะ ของเราจะชิ้นงานดูพรีเมียมแบบนี้เลยนะฮะ สีสันก็จะดูพรีเมียมชัดเจนนะฮะ เปิดเบามืออย่างนี้เลยนะฮะ นิ่ม ด้านหลังฮะ และที่สำคัญนะฮะไม่ต้องกาวตาช้างเลยฮะ เพราะว่าชิ้นงานเขา สำเร็จรูปมาเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะฮะไม่ต้องไปกาวครับ เรามาดูที่ชิ้นงานจากที่อื่นนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวผมต้องปิดโลโก้เขาไว้นิดนึง นี่ฮะ ต้องก๊อกแก๊กนี้ก่อนนะฮะ แล้วดูชิ้นงานฮะบิดเห็นไหมฮะเวลาบิดปุ๊บเราก็จะดินเสียงก๊อกแก๊กไปด้วย ด้านหลังนะฮะ นี่ฮะ บานพับก็ปิดไม่สนิทเห็นไหมฮะ
Nope.
ครับผมแล้วก็ฝากให้ลูกค้าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับผม Thirdday Auto Parts ครับชิ้นงานที่มีคุณภาพแล้วก็การติดตั้งที่ครบทุกระบบจบที่เราครับ Thirdday Auto Parts ครับผม